คุณลองจินตนาการว่า คุณคือนักบินอวกาศในภารกิจระยะยาวที่ไปยังดาวอังคาร ไม่มีซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่มีฟาร์ม ไม่มีการขนส่งเสบียงจากโลกมาทุกเดือน สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณมีชีวิตอยู่ได้ คือระบบนิเวศแบบพึ่งพาตนเอง ซึ่งหมายถึงการปลูกพืชด้วยตัวเอง แต่คำถามคือ บนดาวอังคารที่มีแสงน้อยกว่าโลก อากาศเบาบาง และฝุ่นแดงที่ปกคลุมไปทั่ว พืชจะสามารถสังเคราะห์แสงได้หรือไม่ ถ้าคำตอบคือได้ เราจะสามารถเลี้ยงนักบินอวกาศหลายคนด้วยระบบนี้ได้จริงหรือเปล่า มีสิ่งที่ต้องพิจารณาได้แก่ หนึ่ง แสงอาทิตย์บนดาวอังคาร ดาวอังคารอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลกถึง หนึ่งจุดห้า เท่า ทำให้ได้รับพลังงานแสงน้อยกว่า ปริมาณแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบบนดาวอังคารมีเพียง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ของที่โลกได้รับ มุมตกกระทบของแสงและฤดูกาลบนดาวอังคารยิ่งทำให้พลังงานแสงมีความแปรปรวน นอกจากนี้ยังมีฝุ่นละอองในชั้นบรรยากาศที่สามารถบดบังแสงได้หลายวัน แต่พืชทุกชนิดต้องการแสงเพื่อทำการสังเคราะห์แสง ไม่ใช่แค่แสง แต่ต้องเป็นแสงในช่วงความยาวคลื่นที่พืชดูดซับได้ คำถามคือ พืชจะอยู่รอดในสภาพแวดล้อมเช่นนั้นได้อย่างไร สอง สภาพแวดล้อมที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพืช บรรยากาศดาวอังคารมีคาร์บอนไดออกไซด์มากก็จริง แต่มีความดันต่ำจนพืชอาจไม่สามารถเปิดปากใบเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สได้ อุณหภูมิเฉลี่ยลบ หกสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ทำให้พืชชะงักการเจริญเติบโต ความชื้นแทบไม่มี รังสีคอสมิกไม่มีชั้นโอโซนหรือสนามแม่เหล็กช่วยปกป้อง ดินดาวอังคารมีสารพิษ เช่น เพอร์คลอเรต ซึ่งอาจต้องล้างหรือกรองก่อนใช้ปลูกพืช แต่มีข้อได้เปรียบหนึ่งคือคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการสังเคราะห์แสงมีอยู่มาก นักวิทยาศาสตร์จึงเริ่มหาทางสร้างสภาพแวดล้อมจำลองที่เอื้อต่อการเจริญของพืช แม้จะอยู่นอกโลก สาม การทดลองปลูกพืชในอวกาศ ไอ เอส เอส หรือสถานีอวกาศนานาชาติ เคยปลูกผักกาดหอมและดอกไม้ในสภาวะแรงโน้มถ่วง ระบบที่ใช้คือปลูกในห้องที่ควบคุมแสง อุณหภูมิ ความชื้น และคาร์บอนไดออกไซด์ นักบินอวกาศได้กินผักที่ปลูกเองเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า บทเรียนจาก ไอ เอส เอส คือ การควบคุมสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญมากกว่าสภาพภายนอก NASA พัฒนาโครงการ เวจจี้ และ Advanced Plant Habitat เพื่อวิจัยพันธุ์พืชที่เหมาะสม สี่ ระบบปิดที่เลี้ยงคนได้จริง แนวคิดคือการสร้างไบโอโดม ซึ่งภายในเป็นระบบปิดที่มีพืช สัตว์ จุลินทรีย์ และมนุษย์อยู่ร่วมกัน พืชจะดูดซับ ซี โอ สอง จากมนุษย์และปล่อย โอ สอง กลับมา น้ำจะถูกกรองและหมุนเวียนในระบบ เศษพืชและมูลของมนุษย์จะกลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติ ถ้าทำสำเร็จ ระบบนี้จะลดการพึ่งพาโลกได้อย่างมหาศาล แต่การจะเลี้ยงนักบินอวกาศ สี่ถึงหก คน ด้วยระบบปลูกพืชบนดาวอังคาร ยังต้องการพลังงาน แสงสว่าง และการควบคุมอย่างแม่นยำ ห้า พลังงานแสงในระบบควบคุม นักวิจัยเสนอให้ใช้ไฟ แอล อี ดี ที่ออกแบบเฉพาะสำหรับการสังเคราะห์แสง เช่น ความยาวคลื่น สี่ร้อยห้าสิบ และ หกร้อยหกสิบ นาโนเมตร แอล อี ดี ใช้พลังงานต่ำและมีอายุยืน อาจใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์หรือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็ก การปรับแสงให้ออปติมัมทำให้พืชโตเร็วและใช้ทรัพยากรน้อยลง หก ดินกับความเป็นไปได้ ดินจากดาวอังคารมีองค์ประกอบใกล้เคียงดินบนโลก ยกเว้นสารพิษบางชนิดที่ต้องกำจัดก่อน นักวิทยาศาสตร์ใช้ดินจำลองจากภูเขาไฟในฮาวาย เพื่อทดลองปลูกพืชบนโลกเลียนแบบดาวอังคาร พืชอย่างมันฝรั่ง ผักใบเขียวและถั่วมีแนวโน้มโตได้ดี ระบบไฮโดรโปนิกส์ก็เป็นอีกทางเลือกที่ไม่ใช้ดินเลย เจ็ด ปัญหาใหญ่คือน้ำ น้ำบนดาวอังคารมีอยู่ในรูปของน้ำแข็งใต้พื้นผิวหรือในดิน การขุดเจาะน้ำและละลายน้ำแข็งต้องใช้พลังงาน ระบบกรองและรีไซเคิลน้ำเป็นสิ่งจำเป็นมาก NASA กำลังพัฒนาวิธีดักจับความชื้นในอากาศและนำกลับมาใช้ แปด อาหารแห่งอนาคตในอวกาศ พืชที่ให้พลังงานสูงเติบโตเร็วและใช้ทรัพยากรน้อยคือเป้าหมาย ไมโครกรีนส์ สาหร่าย แบคทีเรียสังเคราะห์แสง เป็นอาหารแห่งอนาคต ระบบอัตโนมัติและ เอ ไอ จะเข้ามาควบคุมสภาพแวดล้อมการปลูกพืชอย่างละเอียด ความรู้ที่ได้จากการปลูกพืชในอวกาศจะช่วยให้มนุษย์เลี้ยงตัวเองได้ในที่ที่โหดร้ายที่สุด สรุปคือ คำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าพืชจะอยู่รอดได้ไหมบนดาวอังคาร แต่คือเราจะสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้พืชสามารถมีชีวิตอยู่ และเป็นแหล่งอาหารให้มนุษย์ได้หรือไม่ และถ้าทำได้สำเร็จมันไม่ใช่แค่การเลี้ยงนักบินอวกาศ แต่มันคือก้าวแรกของการตั้งถิ่นฐานมนุษย์นอกโลก คุณคิดว่าพืชที่มนุษย์จะปลูกได้บนดาวอังคารควรเป็นพืชชนิดใด คอมเมนต์ใต้คลิปนี้และแชร์ให้เพื่อนที่เชื่อว่าอนาคตของมนุษย์ต้องไม่หยุดอยู่แค่บนโลกใบนี้